ครับก็สวัสดีครับทุกท่านครับกลับมาอีกข้อหนึ่งนะครับกลับมาอีกข้อหนึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมบ้างเป็นรูปสามเหลี่ยมบ้างนะครับเพื่อเป็นการทบทวนการหาสมการของตัว distribution load ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับว่าเรายังพอหาได้กันหรือเปล่าและก็เราจะได้ เมื่อกี้เราทำสี่เหลี่ยมไปแล้วนะครับเราก็จะทำสามเหลี่ยมเดี๋ยวก็ไปทำสี่เหลี่ยมคางหมูซึ่งเป็นการประกอบกันระหว่างรูปสามเหลี่ยมกับรูปสี่เหลี่ยมว่ามันจะเป็นกันยังไง ทุกท่านครับทุกท่านครับอันนี้ก็คือความสัมพันธ์เนาะผมเอาความสัมพันธ์มาโชว์ท่านเป็นสรุปนะครับเป็นสรุปความสัมพันธ์ ของตัวที่เป็น shear force distribution load และก็ตัว bending moment ว่าเป็นยังไงบ้างตัวนี้ก็เป็นสรุปนะครับผมว่าเอามาจากในห้องเรียนของทุกท่านนั่นแหละนะครับเอามาจากในห้องเรียนทุกท่านอาจารย์ก็สรุปไว้อาจารย์ก็สรุปไว้ดีมากนะครับผมก็เลยขอหยิบยก มาทบทวนให้ก่อนแต่ถ้าคนไหนยังจำความสัมพันธ์พวกนี้ไม่ได้นะครับผมก็แนะนำนะครับแนะนำให้ไปดูคลิปวิดีโอที่เราพยายามหาความสัมพันธ์ตัวนี้ไว้ก่อนแต่ผมก็จะหยิบมาทบทวนให้เรื่อยๆว่าความสัมพันธ์ดังกล่าวนั้นมันเกิดมาจากไหนนะครับแต่ถ้าคนไหนสงสัยผมก็นะครับผมก็แนะนำให้ไปดูคลิปที่เราหาความสัมพันธ์เหล่านี้ออกมานะครับหาความสัมพันธ์เหล่านี้ออกมาแต่ถ้าคนไหนดูช่วงนี้นะครับอาจจะ นะครับอาจจะคลิปนั้นอาจจะยังไม่เสร็จนะครับอาจจะยังไม่เสร็จถ้าคนไหนดูวันนี้นะครับ คลิปนั้นยังไม่เสร็จเดี๋ยวผมจะทยอยทำให้เนาะแต่ผมเอาขึ้นมาไว้ก่อนเพราะเราจะใช้ในการเช็คคำตอบนะครับเช็คคำตอบเพราะว่าวิธีที่เราใช้ method of section นี้เป็นวิธีที่เขาเป็นวิธีที่อาจารย์เขาแนะนำให้ใช้ในการออกข้อสอบแต่ว่าวิธีที่เป็นกราฟิกความสัมพันธ์ของมันดังกล่าวนี้เราจะใช้ในการตรวจคำตอบนะครับตรวจคำตอบโอเคมาดูรูปสามเหลี่ยมข้อนี้ผมขอ skip นะครับผมขอข้ามการหา support reaction เนาะ ข้ามหาการหา support reaction ถ้าคนไหนมีเวลาผมอยากทุกท่านค่อยๆหา support reaction นะครับ take จุด take จุด take moment ออกมานะครับ take moment ออกมานะครับว่าจุดไหนมี support reaction เท่ากับเท่าไหร่ในบางมหาลัยนั้นถ้าหา support reaction ไม่ได้เขาไม่ตรวจต่อนะครับถ้าหา support reaction ไม่ได้เขาไม่ตรวจข้อสอบกันต่อถือว่าทำผิดแล้วนะครับผมถ้าจุดเริ่มต้นผิดก็ถือว่าทั้งหมดทั้งมวลนะที่เขียนต่อจากนั้นก็จะผิดนะครับเพราะฉะนั้น support reaction หาให้ได้ถ้าคนไหนยังทำไม่ได้ก็นะครับก่อน midterm ก่อน midterm นะครับบทที่5ผมว่าผมค่อนข้างทำคลิปวิดีโอไว้เยอะนะครับว่าแต่ละตัวนั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ตัวนี้เป็น roller นะครับ AY มีแค่ support reaction ที่ชี้ขึ้นนะครับตัวนี้เป็น pin ก็จะมีตัว B support BY และก็ support B sub x B sub x มีค่าเท่ากับ0นะกดหยุด stop ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆทำนะครับผมจะได้ออกมาว่า B sub y มีค่าเท่ากับ 1.5 กิโลนิวตันนะครับและ A sub y มีค่าเท่ากับ 0.75 กิโลนิวตัน เพราะว่าข้อนี้นั้นผมอยากจะทบทวนเรื่องการหาสมการของไอ้ตัวสามเหลี่ยมนะครับ ตัวสามเหลี่ยม ดังนั้นตัวนี้ถ้าคนไหนยังทำไม่ได้ กดหยุด stop แล้วก็พยายามทำดูก่อน ใช้เวลาไม่นานมาก ใช้เวลาไม่นานมาก โอเคละ ผมบอกว่าเวลาที่เขียนนะครับ เวลาที่เขียน shear and moment diagram เนี่ย เขียน shear and moment diagram เราจะตัดออกมาเป็นส่วนๆ ตัดออกมาเป็นส่วนๆ เพื่อใช้ในการหา ตัดออกมาเป็นส่วนๆ เพื่อใช้ในการหา ถ้าเกิดไม่มีแรงภายนอกมากระทำเป็นความสมดุลแบบนี้นะครับ เป็น distribution load uniform load แบบนี้ ดังนั้นเราตัดแค่ชิ้นส่วนเดียวเล็กๆมาก็พอนะครับ ตัดแค่ชิ้นส่วนเล็กๆมาก็พอใช้ในการหานะครับ สมการเพื่อนะครับ สมการเพื่อใช้ในการเขียนตัวที่เป็น shear and moment diagram shear and moment diagram โอเคละ โอเคละ เอาละ ผมขออนุญาตตัดมาจากฝั่ง A นะ ตัดมาจากฝั่ง A ก็เริ่มจากการเขียน free body diagram ออกมาก่อนนะครับ เขียน free body diagram ออกมาก่อนว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร มีลักษณะเป็นอย่างไร ก็มีท่อนท่อนหนึ่งนะครับ ท่อนท่อนหนึ่งแล้วก็มีตัว distribution load ตัว distribution load นะครับ distribution load ที่เป็นรูปสามเหลี่ยม ที่เป็นรูปสามเหลี่ยม โอเค ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะ ที่เป็นรูปสามเหลี่ยม โอเค โอเค ผมขอเขียนอย่างนี้แล้วกันนะครับ ไอตัวดังกล่าวนี้ ไอรูปสามเหลี่ยมดังกล่าวนี้ เขียน free body diagram ให้ชัด มีตัวไหนบ้างที่กระทำ มี AY ครับ AY กระทำลงมาในลักษณะนี้ ในลักษณะนี้ ออกมามีค่าเท่ากันกับ 0.75 กิโลนิวตัน 0.75 กิโลนิวตัน ณ x ใดๆ ที่เราต้องการหา ณ x ใดๆ นะครับ ณ x ใดๆ มีแรงตัวไหนบ้างที่กระทำ มีตัวไหนบ้างที่กระทำ เรารู้แล้วว่าแรงที่กระทำตัวนี้ต้องเป็น distribution load ที่เป็นรูปสามเหลี่ยม distribution load ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมมันต้องลงที่จุด centroid นะครับ ตัวที่จุด centroid จุด centroid ดังกล่าวต้องห่างจากนะครับ ต้องห่างจาก1ส่วน3นะครับ1ส่วน3จากฐานด้านสูงนะครับ ออกมา1ส่วน3 1ส่วน3จากตัวบริเวณดังกล่าว ดังนั้น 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 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยออกมามีค่าเท่ากันกับ 1 นะครับ มีค่าเท่ากันกับ 1ส่วน 3x 1ส่วน 3x ระยะห่างระหว่างจุดนี้นะจำได้ไหม เขียนนะครับ เขียนไดอะแกรม เราจะ take moment ที่จุดที่เราใช้ในการตัด เพื่อในการหาตัว bending moment และก็หา shear จำได้บ่จำได้นะครับจำได้ โอเค แล้วขนาดของมันมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ ขนาดของมันมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ ขนาดของไอ้ตัวที่เป็น distribution load รูปสามเหลี่ยม คือเศษ1ส่วน2นะครับเศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน2คูณฐานคือ x นะครับฐานคือ x และสูงล่ะมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ แล้วสูงล่ะเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ หาก่อนครับทุกท่านหาก่อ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 นนะครับหาก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับหาก่อน เราก็บอกว่าถ้าเกิดรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมนะครับรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมรูปสามเหลี่ยม ด้านนี้ยาว x ด้านนี้มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ เราพิจารณา2รูปนี้เหมือนสามเหลี่ยมคล้ายจำได้บ่สามเหลี่ยมคล้ายนะครับสามเหลี่ยมคล้าย เอาด้านสูงนะครับหารด้านสูงก็คือ 1.5 หารด้านสูงที่เราอยากได้ จะต้องมีค่าเท่ากับสามเหลี่ยมรูปใหญ่ก็คือ 3 หารฐานก็คือ x ตัวที่เราใช้ในการเขียนจำได้ไหมครับบทเบของสามเหลี่ยมคล้ายคือเอาตัวด้านกว้าง 1.5 1.5 หารตัวที่เราอยากได้คือ x ตัวที่เราอยากได้คือด้านนะครับด้านสูงคือ x ตัวนี้คือ x ตัวนี้อ่ะไม่น่าใช้ตัว x นะครับเดี๋ยวมันซ้ำกันเดี๋ยวมันซ้ำกัน ผมขอใช้เป็นตัว distribution load h ตัวที่เราอยากได้แล้วกันนะครับ ตัวที่เราอยากได้ ก็ต้องมีค่าเท่ากันกับต้องมีค่าเท่ากันกับฐานหารกับฐาน เลยกลายเป็นนะครับเลยกลายเป็นสามเหลี่ยมรูปใหญ่คือ 3 หารกับฐานคือ x ดังนั้นส่วนสูงที่เราอยากได้เลยออกมาเป็นนะครับเลยออกมาเป็นย้ายข้างให้เรียบร้อย 0.5x นะครับกิโลนิวตันต่อเมตร 0.5x กิโลนิวตันต่อเมตรนะครับทบทวนนี้ให้ได้ก่อนเนาะนะครับผมค่อนข้างทำคลิปวิดีโอไว้เยอะมากสำหรับการหาตัว distribution load สมการที่เป็นรูปสามเหลี่ยม ถ้าคนไหนยังไม่คล่องนะครับพยายามทำให้ได้ก่อนนะครับพยายามทำให้ได้ก่อน เดี๋ยวจะมีปัญหาที่หลัง ดังนั้นตัวนี้เลยกลายเป็นขนาดออกมาครับ ขนาดออกมาณ x ใดๆณ x ใดๆของเราขนาดออกมาเลยมีค่าเท่ากันกับเศษ1ส่วน2คูณ x แล้วก็ไปคูณอยู่กับ 0.5x 0.5x โอเคไหมครับ ต่อไปก็เขียนตัวสมการออกมาให้เรียบร้อย ทิศทางของตัวที่เป็น shear force shear force และก็ bending moment shear force ที่เป็นบวกคือทำให้วัตถุหมุนตามเข็มนาฬิกา พูดแล้วพูดอีก ถ้าเกิดตัวที่เป็นท่อนแบบนี้ทำให้วัตถุหมุนตามเข็มนาฬิกา shear force เลยมีทิศทางชี้ลงเป็นบวก bending moment คือทำให้วัตถุโก่งเป็นรอยยิ้ม โก่งเป็นรอยยิ้ม bending moment เลยออกมาในลักษณะนี้นะครับที่ลักษณะเป็นบวก เขียนเป็นบวกไว้ก่อนแล้วก็ชีวิตจะง่ายเอง ชีวิตจะง่ายเอง เขียนเป็นบวกไว้ก่อน โอเคครับ ไปกันต่อไปกันต่อ โอเค เราก็ไปเขียนสมการนะครับ หา shear force กันก่อน shear force เกิดขึ้นมาจาก sigma F sub y มีค่าเท่ากันกับ 0 ให้ทิศชี้ขึ้นเป็นบวก ชี้ขึ้นเป็นบวกในนี้มีตัวไหนบ้างมี 0.75 กิโลนิวตันจาก support แล้วก็มีตัวชี้ลงจาก distribution load แล้วก็มีตัว shear force ชี้ลง ตัว shear force ชี้ลง เลยกลายออกมาเป็นครับกลายออกมาเป็น 0 จุดนะครับ 0.75 ลบเศษ1ส่วน2 distribution load เศษ1 2คูณฐานคือ x คูณตัวที่เป็นสูงคือ 0.5 x นะครับ และก็เป็นลบกับ v ตัว shear force ออกมาต้องมีค่าเท่ากันกับ 0 นะครับ เท่ากันกับ 0 ได้ shear ออกมามีค่าเท่ากันกับครับ 0.75 นะครับ 0.75 ลบ 0.25 x ยกกำลัง2นะครับ 0.25 x ยกกำลัง2กิโลนิวตัน ขออนุญาตไฮไลท์ไว้นิดหนึ่ง จะได้เอากลับมาใช้กันต่อนะครับ กลับมาใช้กันต่อนะ โอเค ทุกท่านครับ ผมอยากให้สังเกตดูสมการนะครับ ดูสมการ เราจะสังเกตเห็นสมการว่า ถ้าเกิดนะครับ ถ้าเกิดความสัมพันธ์ระหว่างนะครับ ระหว่าง shear force กับไอตัว distribution load dv by dx dv by dx จะต้องมีค่าเท่ากับลบของตัว distribution load ที่ x ใดๆ ที่ x ใดๆ นะครับ อาจจะดูฟังดูยากนิดหนึ่งอาจจะดูฟังดูยากนิดหนึ่งถ้าเกิดเรานะครับ diff สมการนี้ diff สมการนี้ เราก็จะเห็นมันออกมาว่ามันก็จะเป็นค่าของตัว distribution load จำได้ไหม distribution load ณตัวใด ๆ ของตัวสามเหลี่ยมคือ 0.5x ถ้าเราเกิด diff นะครับ dv by dx ออกมา diff ค่าคงที่มาเป็น 0 ออกมาเป็นลบ 0.5x เห็นไหมครับว่าความสัมพันธ์ตัวนี้มันก็คือ dv by dx มีค่าเท่ากันกับลบของ wx โอเค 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 อย่าเพิ่งซีเรียสมาก อย่าเพิ่งซีเรียสมาก โชว์ให้เห็นความสัมพันธ์เฉยๆ โชว์ให้ความสัมพันธ์เฉยๆ เราจะ มาโฟกัสเรื่องนี้อีกทีหนึ่ง แต่ผมเอามาเกริ่นให้ฟังนะครับ เอามาเกริ่นก็ฟัง พอเวลาที่เราไปเจอจริงๆเราจะได้เกิดความคุ้นเคยเฉยๆ แต่ถ้าไม่ ยังมองภาพไม่ชัด ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามากระแทกกันอีก ค่อยๆค่อยๆทำไป ค่อยๆทำไป โอเคนะครับ ค่อยๆทำไป อีกนาน อีกนานนะครับ อีกนาน ค่อยๆค่อยๆจำอย่าไปซีเรียสมาก ถ้าคนไหนจำไม่ได้ก็ ผมก็ว่า ก็จำไม่ได้ก็จำไม่ได้นะครับผมก็ใช้วิธีนะครับใช้วิธีในการพิสูจน์เอาเดี๋ยวเราจะโชว์ให้เห็นว่ามันทำได้ไม่ยากมากนักนะครับไม่ยากมากนัก โอเค อีกตัวหนึ่งหาตัว bending moment sigma moment ให้ทิศทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวกสมดุลออกมาต้องมีค่าเท่ากันกับ0มีค่าเท่ากันกับ0ในนี้มีตัวไหนบ้างนะครับในนี้มีตัวไหนบ้างโมเมนต์ที่เกิดนะครับทิศตามเข็มนาฬิกา 0.75 กิโลนิวตัน 0.75 กิโลนิวตันมีทิศตามเข็มนาฬิกาออกมาเป็นลบมีโมเมนต์ที่เกิดจากตัว distribution load มีทิศทวนเข็มนาฬิกาออกมาเป็นบวกและก็ตัว bending moment ที่มีทิศทวนเข็มนาฬิกาออกมาเป็นบวกอีกทีหนึ่งเขียนสมการออกมาเลยได้เป็นเอาตัว bending moment มาก่อนและกันและก็ตัวบวกของตัว distribution load เศษ1ส่วน2คูณฐานนะครับคูณสูงนะและก็ห่างจากจุดหมุนออกมาเป็นเศษ1ส่วน 3x ทำไหมฮะนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องหาว่าไอตัว distribution load ที่เป็นสามเหลี่ยมลงที่จุด centroid มันห่างจากจุดหมุนเท่าไหร่ห่าง moment arm มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เลยออกมาเป็นเศษ1ส่วน 3x ครับทุกท่านครับเศษ1ส่วน 3x และก็เป็นลบกับตัว 0.75 กิโลนิวตันของเราห่างจากจุดที่เรา take moment moment arm ออกมาเป็น x ออกมาต้องมีค่าเท่ากันกับ0โมเมนต์ของเราเลยออกมานะครับ bending moment 0.75x 0.75x ลบ 0.08 นะครับ 0.08 33 นะครับ 33x นะครับและก็เป็นสมการยกกำลัง3นะครับสมการยกกำลัง3โอเคเห็นไหมครับเราบอกเสมอว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัว shear force กับ bending moment นี้มีความสัมพันธ์ในลักษณะที่ค่อนข้างสวยงามค่อนข้างสวยงามเพราะคือว่าถ้าเกิดคุณ d นะครับ d ตัว shear moment by dx คุณจะได้ออกมาเป็นตัวนะครับเป็นตัว shear force เป็นตัว shear force ถ้าเกิดในลักษณะดังกล่าวก็แสดงว่าไอ้ตัวพื้นที่ใต้กราฟนะครับจำได้ไหมจำได้ไหมนะครับความสัมพันธ์ของตัวแคลคูลัสพื้นที่ใต้กราฟของตัว shear ก็จะคือการเปลี่ยนแปลงของ bending moment พื้นที่ใต้กราฟ bending moment เราก็มาอีกตัวหนึ่งครับมีอีกตัวหนึ่งที่เราพยายามนะครับพยายามเมื่อกี้เราเพิ่งพูดถึงความสัมพันธ์ของตัวนี้ไป shear force กับตัว distribution load เมื่อกี้เราเพิ่งพูดถึงความสัมพันธ์ไปว่าถ้าเกิด diff dm by dx จะได้สมการของ shear ก็แน่นอนครับ slope ของ moment diagram ที่จุดใดๆจะเท่ามีค่าเท่ากับค่าแรงของแรงเฉือนที่จุดนั้นๆ ใจเย็นใจเย็นนะครับใจเย็นค่อยๆทำความเข้าใจกันไป แต่ถ้าเกิดเรานะครับแต่ถ้าเกิดเรา dm by dx มีค่าเท่ากันกับ v ก็แสดงว่าถ้าเรา integrate สมการของ v of x ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ bending moment แคลคูลัสนิดหนึ่งนะแคลคูลัสนิดหนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงของโมเมนต์ที่จุดใดๆ มีค่าเท่ากับพื้นที่ใต้กราฟของ shear ตัวนี้สำคัญนะครับ ตัวนี้สำคัญ เอาละใช้การยังไง ใช้การยังไงนะครับ ใช้การยังไง โอเค ผมพยายามชี้เห็นนะครับ หลายครั้งหลายคราวว่าไอ้2ตัวนี้มีความสัมพันธ์กัน เขียนกราฟออกมาก่อน เขียนกราฟมาก่อนนะครับ เขียนกราฟมาก่อน โอเค ขออนุญาตตีเส้นออกมาเป็นกราฟนะครับ ตีเส้นออกมาเป็นกราฟเป็น 2 ตัวที่เราพยายามหา 2 ตัวที่เราพยายามหานะครับ ใช้ 2 สมการ ใช้ 2 สมการ ก็คือสมการ v กับสมการ m ถ้าคนไหนมีเวลาผมอยากให้ทุกท่านเขียนออกมานะครับ เป็นในลักษณะที่เป็น นะครับ เขียนเป็น 1 ช่องมีค่าเท่ากับ 2 เมตร 3 เมตร 1 นิวตันนะครับ เขียนสเกลออกมากำกับไว้ด้วย เพราะบางที่นะครับ เพราะบางที่เขาค่อนข้างเคร่งนะครับ ค่อนข้างเคร่ง ค่อนข้างเคร่ง เรื่องการเขียนกราฟที่มันต้องเป็นสเกลนะครับ ที่ต้องเป็นสเกล และก็ สามารถเข้าใจได้ เข้าใจได้ โอเค เราก็แทนค่าครับ ตั้งแต่ 0 นะครับ v กับ m นะครับ 0 x มีค่าเท่ากับ 0 v มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ x มีค่าเท่ากับ 1 มีค่าเท่ากับ 2 มีค่าเท่ากับ 3 v กับ m มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่นะครับ v กับ m มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ค่อยๆแทนค่ากันไปครับ แทนค่าเมื่อ v เท่ากันกับ 0 ออกมาเท่ากับนะครับ เท่ากับ 0.75 0.75 กิโลนิวตัน 0.75 กิโลนิวตัน แทนค่าไปเรื่อยๆ แทนค่าไปเรื่อยๆ เมื่อ m มีค่าเท่ากันกับ 3 เมตร m มีค่าเท่ากันกับ 3 เมตร เขาก็จะโค้ง ลงไป m มีค่าเท่ากันกับ 3 นะครับ m มีค่าเท่ากันกับ 3 ก็ตัวนี้ออกมาเป็นลบนะครับ ลบ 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 1.5 กิโลนิวตัน ลบ 1.5 กิโลนิวตัน โอเค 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 นะครับ โอเค โอเค เอาใหม่นะ เสร็จปั๊บตัวที่เราต้องการสำคัญก็คือตัวที่ shear force มีค่าเป็น0 shear force มีค่าเป็น 0 จะก่อให้เกิด maximum นะครับ maximum ของตัว bending moment เกิด maximum ของตัว bending moment และตัว shear force เป็น 0 มันอยู่ที่ตำแหน่งไหน มันอยู่ที่ตำแหน่งไหน จากสมการดังกล่าวนะครับ จากสมการดังกล่าว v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  มีค่าเท่ากันกับ 0 และมีค่าเท่ากันกับ 0.75 ลบนะครับ 0.25 x ยกกำลัง 2 ตัว v ออกมานะครับ เมื่อเราแก้สมการ x ในลักษณะไหนที่ทำให้เกิด shear force มีค่าเท่ากันกับ 0 ก็ได้ออกมาว่า x มีค่าเท่ากับ 1.732 เมตร หามาได้ก่อนนะ หาค่อยๆหาก่อนนะครับ 1.732 เมตร คือตัวที่ x มีค่าเท่ากันกับ 0 โอเค Shear force มีค่าเท่ากันกับ 0 คือจุดที่ทำให้เกิด bending moment ที่เป็นลักษณะสูงสุดนะครับลักษณะสูงสุด bending moment ในลักษณะสูงสุดมีค่าเท่ากันเท่าไหร่ก็สมการ m 0.72 0.75 คูณอยู่กับ x นะครับคูณอยู่กับ x ตัวที่ทำให้เกิด bending moment สูงสุดเพิ่งหามาได้ คือ x มีค่าเท่ากับ 1.732 นะครับ และก็เป็นลบอยู่กับ 0.25 คูณอ่ะไม่ใช่ 0.25 0.0 0.0833 คูณอยู่กับ 1.732 ยกกำลัง 3 ได้ออกมาครับ ได้ออกมาเป็น 0.866 แสดงว่าตัวนี้ตอนที่ x มีค่าเท่ากันกับ 1.7 มันก็จะเกิด maximum ออกมาที่ 0.866 กิโลนิวตันเมตร สมการลักษณะดังกล่าวเลยออกมาเป็นสมการนะครับ สมการ x ยกกำลัง 3 นะ x สมการ x ยกกำลัง3นะตัวโมเมนต์นะครับ โมเมนต์ก็เริ่มจาก 0 ครับ x มีค่าเท่ากันกับ0โมเมนต์เท่ากับ 0 จนไปถึงจุดดังกล่าว แล้วก็ตกลงมานะครับ ตกลงมาเป็น 0 ตกลงมาเป็น 0 ลองใช้สมการเขียนสมการดูนะ แทนค่าในสมการ แทนค่าในสมการ ลองแทนค่าในสมการดู เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย แต่พอที่เราจะมาทำนะครับ พอเรามาทำเราก็จะสังเกตเห็นว่า ไอ้ตัวที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ย ตัวที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ย ตัว shear ของเราไม่ใช่เป็นสมการเส้นตรงและสำหรับข้อนี้ shear ของเราเป็นสมการเส้นโค้งนะครับ เป็นเส้นโค้ง เนื่องจากเป็นสมการ x ยกกำลังสอง ถ้าเกิด shear เป็นสมการ x ยกกำลังสองแสดงว่า bending moment ก็เป็นสมการ x ยกกำลังสามความสัมพันธ์ของมันจำได้ไหมครับ ความสัมพันธ์ของมันจำได้ไหมนะครับ ถ้าเรา diff นะครับ ถ้าเรา diff dm by dx ก็จะมีค่าเท่ากันกับ v นะครับ มีค่ากันกับ v ก็ถูกต้องแล้ว ถ้า bending moment x ยกกำลัง3 shear ก็จะกลายมาเป็น x ยกกำลัง2ผมพูดบ่อยๆนะครับ กระแทกกระแทกเข้าไปทุกท่านจะได้จำได้นะครับ เอาละมาดูกัน มาดูอย่างนี้นะครับ มาดูกันอย่างนี้ การเปลี่ยนแปลงเนื่องจากถ้าเรา integrate นะครับ vx มีค่าเท่ากันกับ m จำได้ว่าการ integrate คือพื้นที่ใต้กราฟ คือพื้นที่ใต้กราฟ การเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ใต้กราฟนะครับ พื้นที่ใต้กราฟของตัว v ก็จะคือการเปลี่ยนแปลงของกราฟนะครับ ของกราฟของกราฟของตัว m ตัวนี้เป็นออกมาในลักษณะติดแดนบวก แสดงว่าโมเมนต์มีลักษณะเพิ่มขึ้น การเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นขนาดไหน ก็เพิ่มขึ้นเท่ากับพื้นที่ใต้กราฟ ของตัวนี้ออกมาเป็น 0.866 แต่เนื่องจากเป็นเส้นโค้งนะการหาพื้นที่ใต้กราฟอาจจะยากหน่อย แต่เป็นไอเดียก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพอที่มันเป็น distribution load ที่เป็นสี่เหลี่ยม เดี๋ยวเรามาลองพิสูจน์กันว่ามันจริง มันใช่ตัวเลขนั้นจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยๆนะครับ ค่อยๆค่อยๆและตัวหนึ่งนะครับ พอมันเป็น 0.866 นะครับ 0.86 เป็นตัว maximum ตอนที่ shear มีค่าเท่ากันกับ 0 เราสังเกตเห็นว่า shear พื้นที่ใต้กราฟของ shear นั้นออกมาในลักษณะติดแดนลบ ติดแดนลบ ติดแดนลบนะครับ ติดแดนลบออกมาลักษณะติดแดนลบ แสดงว่าการเปลี่ยนแปลงของ bending moment ก็จะเกิดการลดลงนะครับ ลดลง ลดลง ลดลงเท่าไหร่นะครับ ก็ลดลงเท่ากับพื้นที่ใต้กราฟของตัว shear นั่นเอง เราก็จะใช้ในลักษณะความสัมพันธ์ดังกล่าวนี้นะครับ ลักษณะความสัมพันธ์ดังกล่าว ใช้ในการตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบว่าคำตอบของเรานั้นที่เขียนมาเป็นโมเมนต์เนี่ยนะครับ bending moment เนี่ยถูกต้องหรือเปล่า โอเค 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 อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากให้สังเกตนะครับ อยากให้สังเกต อยากให้สังเกตนะครับ อันนี้ลบ 1.5 ลืมเขียนนะครับ ลบ 1.5 กิโลนิวตัน อยากให้สังเกต พอเราไปสังเกตเห็นกราฟนะครับ เราสังเกตเห็นกราฟ สังเกตเห็นกราฟกับตัวที่เป็น shear นะครับ ตัวที่เป็น shear กับตัวที่เป็น free body diagram เราจะสังเกตว่าความสัมพันธ์ระหว่าง point load นะครับ ระหว่าง point load ระหว่าง point load แรงกระทำภายนอก กับตัว shear สามารถใช้ในการตรวจคำตอบได้เหมือนกัน ใช้ในการตรวจคำตอบได้เหมือนกัน เรามีความสัมพันธ์ก็คือว่า เรามีความสัมพันธ์ก็คือว่า ถ้าเกิดมีแรงกระทำใด ๆ ที่มีทิศพุ่งลงนะครับ ที่มีทิศพุ่งลง ที่มีทิศพุ่งลง shear นะครับ shear มีทิศพุ่งลงแล้ว shear จะมีค่าลดลงตามเครื่องดังกล่าว ตามเวลาดังกล่าว ถ้าเกิดมีแรงพุ่งลง มีแรงพุ่งลง shear ก็จะมีค่าลดลง ถ้ามีแรงพุ่งขึ้นนะครับ shear ก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นในทิศทางเป็นบวก อาจจะดูสับสน เดี๋ยวเราค่อยๆทำความเข้าใจกันไปนะครับ ค่อยๆทำความเข้าใจกันไป หรือถ้าคนไหนนะครับ ถ้าคนไหนไปดูที่เราพิสูจน์ไว้นะครับ พิสูจน์ไว้ก็น่าจะทำความเข้าใจมากขึ้น แต่ไม่เป็นไรครับ เราค่อยๆทำความเข้าใจไปว่าตัวไหนมันคือตัวไหนบ้าง เมื่อเกิดมี point load มีทิศทางพุ่งขึ้น พุ่งขึ้นนะครับ 0.75 เห็นไหม shear ก็จะมีค่าเป็นบวกขึ้นมา 0.75 ถ้าเกิดมีแรงกระทำภายนอกลดลง ลดลง ชี้นะครับ ชี้ลง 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 shear ก็จะมีค่าลดลง ลดลง ลดลง ลดลงไปเรื่อยๆ ลดลงไปเรื่อย จนกระทั่งจุด BY นะครับ มีแรงกระทำภายนอกชี้ขึ้น 1.5 กิโลนิวตัน shear ก็กลับเข้ามานะครับที่บริเวณนี้ขนาดมีค่าเท่ากับลบ 1.5 พุ่งขึ้นอีก 1.5 ก็จะกลับมาที่สมดุลพอดี โอเคละ โอเคละ ถ้าคนไหนยังดูไม่เป็นนะครับดูไม่เป็นเดี๋ยวผมขออนุญาต นะครับอยากบรรยายอีกสักรอบหนึ่งนะครับบรรยายอีกสักรอบหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปแล้วกันเนาะผมขออภัยทีนะครับแต่ไง ทบทวนเรื่องสามเหลี่ยมให้ได้ก่อนนะครับทวนเรื่องสามเหลี่ยมให้ได้ก่อนส่วนตัวที่เป็นความสัมพันธ์ตัวที่เป็นความสัมพันธ์ตัวที่เป็นความสัมพันธ์เดี๋ยวผมจะค่อยๆค่อยๆขย่อนขย่อนนะครับขย่อนขย่อนไปเรื่อยๆนะครับแต่ข้อนี้ผมอยากให้ทุกท่านนะครับเข้าใจความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมให้ได้ก่อนสามเหลี่ยมให้ได้ก่อนเดี๋ยววิธีกราฟิกใช้ในการเช็คคำตอบเราจะค่อยๆพูดกันไปเรื่อยๆค่อยๆพูดกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวนะครับมันหมดเวลานะครับหมดเวลาแล้วเดี๋ยววิดีโอผมจะตัดนะครับเพราะ <laughs> วิดีโอมันจะตัดนะครับมันจะไม่ save นะครับผมขออนุญาตไปตอนนี้ก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันข้อต่อไปนะครับขออภัยจริงๆขออภัยจริงๆเดี๋ยวเรา แน่นอนเราค่อยๆไปค่อยๆไปเรื่อยๆ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับไอตัวสามเหลี่ยมเป็นข้อที่เราเน้นสำหรับตัวนี้ส่วนตัวที่เป็น ความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูกันในรายละเอียดอีกทีหนึ่งขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ